เอ๊ะสับสนสับสน
สตาร์ท สตาร์ท
สตาร์ท
สตาร์ทโตะ
มัน auto ไม่ใช่เหรอ
มาสิ
อ้าวแล้วสึกเชื่อมได้นี่นะ
ถ้าเชื่อมมาได้มันจะบอก
อ่าทางขวา
อ๋อนี่ไง โอเค โอเค
มีรอยบิน
แต่ถ้าลูกผีไอ้มาหันนี่มาฮื้อนะ ได้นะ
ศูนย์จุดหนึ่งหก เขาฟ้อนอยู่อ่ะ บ่คิดบ่ฝัน
เก็บไปที่นี่
ชัวร์ยังน้อยกว่ากู
โอเคคิดแล้วครับ
กูศูนย์จุดเก้า ต่อไปก็เอาเข้าเครื่องอบสินะ
เอา
ผมมือเลย
อ่ะ
ค่อย
มึงก็สวมมานั่นกันหรอเออสวมมานั่นกัน
สองเลย
มึงอยากเข้าเลย มันเป็นใคร อันนี้ของใครนี่ มันก็ไม่ใช่เหมือน
มึงไม่ใครปิมึงไม่ใครคิดปิ้นให้กูเลยกะเออมึงก็ปิ้นให้จิมละเพื่อน
เอา
มัน อันนั้นกระดานลงมานะเออ
อ้าวแล้วบ่มีใครกด
นี่ก็มึงไม่ใครกดแล้วนะ
เหรอ
โอ้ยนี่
กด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 
จบละ
ใครไม่ออก ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะถ่ายเสร็จหรือยังหูเนี่ย
อย่างนี้ได้
ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยอะเค
ถ่ายวิดีโออ่ะ
ต่อ เสร็จยัง
ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรขึ้นเลย
ทำต่อ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่กลัวไข่
มึงก็ใส่ไปดี
เดี๋ยวนะ รอเสื้อเป็นยางๆไว้ก่อน